รายวิชาดนตรีศึกษาวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรีสากลค่ะ ซึ่งเครื่องดนตรีสากลนะคะ ก็สามารถแบ่งกลุ่มหรือว่าแบ่งประเภทออกไปได้หลากหลายวิธีการเช่นเดียวกันนะคะ กับดนตรีไทย ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนประเภทของเครื่องดนตรีสากล ซึ่งประกอบไปด้วย 5 ประเภทด้วยกันค่ะ คือ กลุ่มเครื่องสาย กลุ่มเครื่องเป่าประเภทลมไม้ กลุ่มเครื่องเป่าประเภทโลหะ หรือเครื่องเป่าทองเหลือง กลุ่มเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว และกลุ่มเครื่องกระทบ หรือว่าเครื่องตีประกอบจังหวะค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือกลุ่มเครื่องสายนะคะ กลุ่มเครื่องดนตรีประเภทนี้เกิดเสียงได้จากการสั่นสะเทือนของสายลวด สายเอ็น หรือว่าสายไนลอนนะคะ ซึ่งวิธีการเกิดเสียงเกิดจาก 2 วิธีก็คือ วิธีสีและวิธีดีดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไวโอลินนะคะ มีรูปร่างลักษณะเหมือนกีตาร์แต่ว่าจะมีขนาดเล็กกว่านะคะทำจากไม้นะคะ และมีลักษณะเสียงที่สดใส ใช้บรรเลงนะคะเป็นผู้นำในวงออเคสตรานั่นเองค่ะ ประเภทที่2นะคะก็คือกลุ่มเครื่องเป่าลมไม้นะคะ เครื่องดนตรีประเภทนี้แบ่งตามวัสดุที่ใช้ทำนะคะ นั่นก็คือไม้นะคะ เวลาบรรเลงก็ต้องจะเป่าด้วยลมนะคะ วัสดุนะคะในการทำในปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ก็เครื่องดนตรีก็ยังจัดอยู่ในของเครื่องกลุ่มเป่าประเภทลมไม้อยู่นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะฟลุตนะคะนักเรียนมีลักษณะเป็นท่อนทรงกลม มีรูสำหรับใช้ปิดนะคะเปิดนะคะ แต่เดิมเนี่ยจะใช้ทำจากไม้ ปัจจุบันจะทำด้วยโลหะนิกเกิลแล้วก็เงินหลอมรวมเข้าด้วยกัน เสียงนะคะมีความแจ่มใสนุ่มนวลให้อารมณ์อ่อนหวานร่าเริงนะคะ มักจะใช้บรรเลงนะคะในวงดุริยางค์ค่ะ ประเภทที่3นะคะนั่นก็คือกลุ่มเครื่องเป่าประเภทโลหะ หรือว่าเครื่องเป่าทองเหลืองนั่นเองค่ะสำหรับกลุ่มนี้นะคะเอามาเรียกรวมๆกันนะคะว่ากลุ่มแตรนะคะ ส่วนประกอบสำคัญของเครื่องดนตรีกลุ่มนี้ก็คือท่อลมนะคะ จะทำด้วยโลหะขนาดต่างๆ เกิดเสียงจากการเป่าทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่ริมฝีปากนะคะ ผ่านเข้าไปที่ตัวเป่านะคะ เครื่องดนตรีนะคะที่คุณครูจะยกตัวอย่างในวันนี้นะคะ นั่นก็คือทรัมเป็ตนะคะ ซึ่งทรัมเป็ตนะคะมีลักษณะปลายปากนะคะ บานออกคล้ายๆกับลำโพงนะคะ จะมีปุ่มกดนะคะนักเรียน 3 ปุ่มนะคะ เรียกว่าลูกสูบนะคะ เอาไว้เปลี่ยนระดับเสียงดนตรี วัสดุที่ใช้ทำนะคะ จะทำจากโลหะเคลือบด้วยทองหรือว่าเงินนะคะ จะมีเสียงสูงมีพลังแล้วก็ดังกังวานนะคะ ใช้บรรเลงนะคะในวงที่มีกลุ่มเครื่องเป่าประเภทโลหะนะคะ เช่นวงแจ๊สหรือว่าวงโยธวาทิตนะคะ รวมไปถึงวงออเคสตราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ประเภทต่อมาเลยนะคะก็คือกลุ่มเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนะคะ กลุ่มนี้นะคะนักเรียนจะมีปุ่มนะคะสำหรับใช้กดนะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนระดับเสียงดนตรีนะคะ ลิ่มนิ้วนะคะสำหรับกดเราจะเรียกว่าคีย์นะคะ ซึ่งโดยปกติสีของคีย์เนี่ยจะมีแค่ขาวกับดำซึ่งสีดำจะคีย์สูงมากกว่าสีขาวค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเปียโนนะคะ นักเรียนจะมีทั้งแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอน จะมีปุ่มกดนะคะลิ่มนิ้วที่เรียงกันไปตามลำดับเสียง ตัวเครื่องจะทำจากไม้แล้วก็โลหะนะคะ มีความกังวานสดใส มีระดับเสียงดังเบาขึ้นอยู่กับแรงที่เรากดลงไปบนลิ่มนิ้วนะคะ ใช้บรรเลงในเพลงเสียงประสานนั่นเองค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะนักเรียนก็คือกลุ่มเครื่องกระทบหรือว่าเครื่องตีประกอบจังหวะนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะเกิดจากการตีกระทบกันนะคะ การสั่นหรือว่าการเขย่าการเคาะนะคะ อาจจะใช้ไม้ตีหรือว่าใช้สิ่งหนึ่งกระทบกันเพื่อให้เกิดเสียงค่ะ ยกตัวอย่างเช่นไทแองเกิลนะคะ มีรูปทรงเป็นสามเหลี่ยมทำจากโลหะนะคะ มีเสียงดังกังวานแจ่มใสมีชีวิตชีวานะคะ เครื่องดนตรีไทแองเกิลนะคะจะใช้บรรเลงประกอบจังหวะในวงดนตรีนะคะสำหรับแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนอยู่ที่หน้า 8 นะคะ แบบฝึกหัดดนตรีนาฏศิลป์หน้า 8 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมนะคะ หมายเลขนะคะ 1 2 3 4 นะคะ ให้ตรงกับภาพนะคะ ใน 1 ก็คือไวโอลิน 2 ทรัมเป็ต 3 เปียโน และ 4 ไทแองเกิลนะคะ ให้นักเรียนนำหมายเลขที่อยู่หน้าข้อความไปเติมนะคะ ให้ตรงกับเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ ค่ะ